สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม นี่ผมจะพามาดูไอ้ ตัวอย่างของไผ่บงหวานที่เรา บ่ได้สางครับ ถ้าไม่ได้สางกอ บ่ได้ดูแลตกแต่งก็ก็จะขึ้นอย่างนี้แหละครับ นี่คือกอที่เราปล่อยปล่อยเขาเลยปีนึง จะเป็นลักษณะนี้ หน่อเขากอเขา ลูกเขาที่ออกมาก็จะลำเล็กคือหน่อจะเล็ก นะครับ จากจะได้ หน่อใหญ่ๆอวบๆก็มาได้แบบ เล็กๆนี้แหละครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องไว้ลำสัก สี่ถึงห้า ลำ ก็เพียงพอต่อหนึ่งกอครับแต่ถ้า อาหารสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์แบบมัน อาหารดีน้ำดีครับ เราจะเก็บไว้สัก หกเจ็ดแปดเก้าลำกันได้อยู่ที่ ปริมาณการให้น้ำให้ปุ๋ยของเรา มันก็บ่เกี่ยวหรอกครับที่จะเอาสี่หรือห้า ต้นเสมอไป เราจะเก็บไว้เยอะๆกว่านั้นก็ได้แต่เราก็ต้องบำรุงอาหารเขาดีๆนะครับ แต่มันเป็นค่าเฉลี่ยซะ สี่ห้าลำกำลังสวย <laughs> หน่อก็จะออกมาอวบๆใหญ่ๆขาวๆแต่อันนี้ออกมาเป็นแหนงเล็กแหนงน้อยเต็มไปหมดครับผม แต่ก็เป็นไผ่บงหวานคือกัน ถ้ายิ่งปีหน้าเขาบ่มาดูแลเขาเลยบ่เขาปล่อยไปหน่อเล็กหน่อเล็กหน่อเล็กจะเต็มเป็นพุ่มหนาแน่น เอายากป่ะนี่ จะกินนอนอกระแทงอยู่กลางกอพุ่นเวลาเอานอก็เอายากยากครับผม นี่เพราะว่านี่ผมให้เบิ่งตัวอย่างนะครับเนาะตัวอย่างคืออันนี้เราเราเพิ่งจะมาสางมา สางแบบ เก็บหน่อไว้ทำต้นพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ว่าสางจะขายหน่อเล็กๆที่ เอาไปขายเป็นกิโลนั่นบ่แม่น เขาจะไปทำต้นพันธุ์เพื่อ เอาไว้ขยายพันธุ์ครับ เพิ่งจะได้เข้ามาดูแลคือกันครับผม แต่ผมจงไว้ต้นหนึ่งเพื่อที่จะมาไว้เป็นตัวอย่างและถ่ายคลิปให้ดู คือถ้าเราไม่ดูแลเขามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับมันจะเป็นฮกฮกอุยุอาญะอย่างเงี้ยเห็นไหมต้นก็จะลำเล็กๆบ่แม่นบางอันทอสองนิ้วทอนิ้วเดียวผมนี้ ถ้าเราดูแลเขาอย่างดีเห็นไหมให้เป็นตัวอย่างในการดูแลเห็นไหมอันนี้ลำก็จะใหญ่เห็นไหมครับอยู่ข้างกันนะครับ ลำก็จะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสองนิ้วสามนิ้ว ประมาณเดี๋ยว เออถ้าสามนิ้วเออเนี่ยจะพอดีครับ ประมาณสองนิ้วหน่อยนึงสองนิ้วครึ่งแต่ละลำ นี่คือ เก็บไว้ไปทำต้นพันธุ์ปีหน้า บ่เอาครับเอาเรียกอ่ะเนี่ยเริ่มแตกขึ้นมามีแต่น้อยใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหันทอนิ้วโป้นี่นิ้วนิ้วซี่ <laughs> นี่นี่นี่ นี่แหละครับเหตุผลที่เราต้องสางกอไผ่ เราเป็นเกษตรกรชาวสวนเราจะได้ผลผลิตเราขี้คร้านบ่ได้ เราต้องเฮ็ดตลอดเวลาครับ โอ้มันเป็นงานที่ บ่หนักเด้ ไม่หนัก แต่ก็ ไม่ง่ายครับ เราอยู่ที่เราใส่ใจเขา ทุกอย่างแหละครับ อยู่ที่การใส่ใจดูแลเขา โอ้พลาดแล้วผม เดี๋ยวนะครับผมไปบอก โอ้โห ผมให้เพิ่นไอ มาตัดหญ้าซอยเนาะมาตัดหญ้าให้ผมลืมบอกว่าผมปลูกต้นมะพร้าวเพิ่นเดี๋ยวผมขอไปบอกเพิ่นก่อน ผมพักไปแค่นี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหน้าเดี๋ยวผมมาทายให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม